สวัสดีครับ พฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตอากาศประจำวันกันครับพี่น้อง จากเมื่อวานที่นำเสนอข้อมูลคาดการฝนในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยครึ่งปีแรกไปนะฮะ ก็มีพี่น้องถามเข้ามาว่าคาดการแนวโน้มอากาศทุกปลายเดือนที่พี่ดลทำอยู่ยังทำอยู่หรือไม่นะฮะ ก็ต้องตอบเลยนะครับว่ายังอัปเดตให้อยู่ครับ เพราะว่าบ้านเรานั้นอยู่ในเขตมรสุมร้อนชื้นนะสภาวะการกระแสลมเป็นปัจจัยหลักจึงแปรเปลี่ยนผกผันบ่อยๆนะฮะ ต้องใช้คาดการข้อมูลทั้งยาวและสั้นเพื่อให้ทันกับธรรมชาตินั่นเองนะครับพี่น้องทั้งนี้การอัปเดตในทุกเดือนเป็นแรมปีที่ผ่านมาข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบนะฮะคาดหมายส่วนใหญ่ก็เป็นของสำนักพยากรณ์จากต่างประเทศนะส่วนใหญ่และทั้งนี้ผมก็ยังจะยังคงใช้ความรู้อันน้อยนิดวิเคราะห์นะเอ้ยวิเคราะห์นะครับพี่น้องวิเคราะห์โมเดลระยะไกลนะฮะรายสัปดาห์ของ Climate Forecast System หรือ ซี เอฟ เอส ในช่วงท้ายคลิปให้พี่น้องฟังเหมือนเดิมนะฮะซึ่งที่ผ่านมาก็น่าสนใจดีนะครับพี่น้องเพราะนับว่ามี การคาดหมายระยะไกลได้ใกล้เคียงกับแนวโน้มอากาศที่จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปท่านใดสนใจก็มาติดตามกัน ได้ในช่วงทุกปลายเดือนนะครับฮะก็เป็นคำตอบที่พี่น้องถามมากลับมาดูการเดินทางของสายลมหนาวและอากาศกันวันนี้ครับ เริ่มที่แบบจำลองความกดอากาศเท่ากันวันนี้ผมจะรันจากวันนี้ไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะครับ ยี่สิบสาม มกราคมก่อนอื่นอยากให้พี่น้องมองด้านบนเหนือประเทศไทยของเราขึ้นไปนะฮะจะเห็นว่าแม้มีการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากด้านบนนะฮะแต่จากแนวเส้นไอโซบาร์ที่แสดงการเคลื่อนของมวลอากาศขยับย้วยออกไปทางด้านขวามือซะเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับ ก็คือง่ายๆฮะก็ลงทะเลลงมหาสมุทรไปเสียส่วนใหญ่เห็นไหมครับปัจจัยหนึ่งน่าจะเกิดจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ ด้านบนนั้นไม่มีลิ่มความกดต่ำนะฮะที่พี่น้องจำได้ไหมที่ขึ้นเป็นวงวงสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาฮะมาเป็นแนว barrier หรือแนวกั้นทางธรรมชาตินะฮะให้มวลอากาศ ให้มวลอากาศลงมานั่นเองมวลอากาศจึงเอียงไหลไปทางด้านขวาหรือตามแรงเหวี่ยงโคริโคริออลิสนะฮะคือแรงเหวี่ยงโลกนะฮะจึงส่งผลให้มวลเย็นไหลลงมาไม่หนาแน่นเหมือนเดิมนะฮะพี่น้อง ที่เพิ่มเติมคือเมื่อมวลอากาศกระจายแผ่ออกทางขวาไปก็จะทำให้มุมของแนวไอโซบาร์ที่ทำองศากับกระแสลมมรสุมที่พัดตามมานะฮะจากการเคลื่อนที่ของมวลอากาศนั้นกว้างขึ้นนั่นเอง เมื่อมุมกว้างขึ้นความห่างระหว่างเกรเดียนเส้นไอโซบาร์ก็มากขึ้นนะฮะมันก็มากขึ้นจึงจึงทำให้แนวลมมรสุมล่างที่เคยพัดข้ามไอโซบาร์นั้นนะ ดันความเย็นเข้ามาก็เปลี่ยนไปนะพี่น้องก็กลายเป็นว่าไปพัดขนานกับเส้นเสียเป็นส่วนใหญ่พอพัดขนานเนี่ยลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลให้ลมนั้น ลมมรสุมนั้นพัดผ่านไอน้ำเอาไอน้ำความชื้นจากทะเลเข้ามาเติมมากกว่าเดิมฮะ คือด้านบนของประเทศก็ไม่ได้เย็นเพิ่มแต่แนวลมมรสุมขนานเอียงเป็นทิศตะวันออกมากขึ้นนี้ก็จะเริ่มส่งผลกับ ภาคใต้ของไทยเรานะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้ไป และพี่น้องนะฮะหากเรารันโมเดลต่อไปอีกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสามมกราพี่น้องเห็นไหมครับจะเห็นลิ่มความกดอากาศนะฮะลิ่มกดกระแสอากาศต่ำหรือแนวบล็อกแนวกั้นทางธรรมชาติเนี่ยกลับมานะฮะ กลับมาทำให้มีลมหนาวไหลลงมาอีกระลอกหนึ่งฮะนะฮะแต่จะเย็นหรือเปล่านะครับพี่น้อง ผมเนี่ยฮะผมจะบอกว่าแต่จะเย็นหรืออากาศจะวิปริตแปรปรวนออกทรงไหนผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเหตุเพราะอะไรครับพี่น้องพี่น้องดูคลิปเลยครับเหตุเพราะว่าผมไปดูทรงโมเดลพื้นกระแสลมบนมานะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมกราคมเป็นต้นไปอีกเช่นกันนะฮะจะเห็นว่าบ้านเรานั้นดันมีบริเวณความกดอากาศสูงนะฮะหรือแอนตี้ไซโคลนครอบอยู่เอาครอบอยู่แล้วเป็นยังไงแล้วพี่ดน อ้าวครอบอยู่มันไม่เหมือนเดิมก็คือขอบลมที่ครอบนั้นดันเป็นลมฝั่งซ้ายหรือลมฝ่ายใต้นะฮะเข้าปกคลุมหน้าตาเฉยพี่น้องเห็นภาพไหมครับไม่ใช่ฝั่งขวาหรือลมเหนือนะฮะที่พัดเป็นแนวลิดเข้าหาบ้านเราอย่างที่เรานั้นเคยเจอเป็นประจำประจำดังนั้นเอาไว้ใกล้ๆฮะผมดูการไหลการอัปเดตของแบบจำลองอีกครั้งหนึ่งว่ามันจริงหรือครับค่อยมานั่งเล่าสภาพอากาศวิเคราะห์กันนะฮะที่จะเกิดขึ้นว่าอากาศจะเกิดแบบไหนอีกทีนะครับมาติดตามกันโดยเช้าวันนี้แนวการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นขยับถอยขึ้นมานะฮะ หรือไหลลงไปในพื้นที่น้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยฮะโดยแนวเกณฑ์อากาศเย็นไอโซบาร์เส้น หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก พาดตกอยู่แถวแถวภาคใต้ตอนบนเท่านั้นนะฮะซึ่งเมื่อถ้าพี่น้องจำได้เมื่อวานนี้ หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบหก ปกคลุมภาคใต้ทั้งหมดนะฮะ และวันนี้เกรเดียน หนึ่งพันยี่สิบ หนึ่งพันยี่สิบสอง เป็นเกณฑ์อากาศหนาวจัดนะฮะซึ่งอยู่เพียงนะก็ขึงอยู่เพียงที่ภาคอีสานตอนบนเท่านั้นลักษณะเช่นนี้จึงมีผลทำให้ลมกระโชกในภาพถัดไปเห็นไหมครับ ในวันนี้ลดน้อยลงไปฮะเป็นเงาตามตัวแต่ละภาค ก็เหลือเพียงบางพื้นที่นะฮะบางจังหวัดอย่างภาคอีสานก็ยังมีลมแรงอยู่ที่มุกดาหารและโคราชก็ที่อำเภอปากช่อง ภาคกลางแถวแถวลพบุรีฮะโดยที่ภาคตะวันออกก็มีลมแรงได้บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและจันทบุรีฮะในขณะที่ภาคใต้ก็มีหลายพื้นที่เช่นกันในวันนี้ก็ยังมีที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะฮะนครศรีธรรมราชตรังสตูเอ่อตรังพัทลุงสงขลาเป็นต้นนะฮะพี่น้องก็ดูตามภาพโดยภาพถัดไปนี้เป็นทรงลมคู่ขนานบนล่างนะฮะพี่น้องมองกรอบเหลืองก่อนนะฮะมองกรอบเหลืองเล็กก่อนจะเห็นว่าในวันนี้ภาคเหนือตอนบนยังคงมีแนวพัดของคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดผ่านปกคลุมอยู่เป็นตัวช่วยนะฮะซึ่งส่งผลให้ภาคเหนือบนอากาศหนาวเย็นยังคงเสถียรต่อไปนะครับ ส่วนแนวลมด้านบนนะฮะแนวลมบนด้านใต้นะฮะไม่ใช่ด้านบนนะแนวลมบนแนวลมกระแสลมบนด้านใต้นั้นวันนี้พัดเป็นทิศตะวันออกนะฮะพัดตะวันออกพัดผ่านภาคใต้ล่างด้วยกำลังแรงขึ้นโดยที่แนวการพัดของลมมรสุมในภาพกรอบใหญ่นะฮะนั่นเป็นลมมรสุมล่างวันนี้ยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เริ่มเอียงแล้วนะครับพี่น้องเห็นไหมครับด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะดันความเย็นเข้าปกคลุมภาคกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้ต่อเนื่องนะฮะลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ทุกภาคของไทยยังคงมีอุณหภูมิทรงตัวมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าต่อไปโดยที่ภาคใต้จะเริ่มมีฝนจาก ลมมรสุมที่พัดนะฮะพัดสอบเข้ามาจากทะเลจีนใต้แรงขึ้นนั่นเองแต่ก็น่าจะยกตัวได้ดีจะมีฝนเฉพาะพื้นที่ใต้ล่างสุดนะพี่น้องดูแนวลมแดงๆมันจะอยู่ทางใต้ล่างนะฮะเหตุเพราะแนวลมส่วนใหญ่ยังคงไหลเอียงม้วนเข้าหาบริเวณความกดอากาศต่ำด้านล่างเหนือเกาะบอร์เนียวลงไปนะครับ โดยภาคเหนือของไทยนั้นยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านนะฮะ ลาวตอนบนอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุดเฉลี่ย แปดถึงสิบสี่ องศาลาวตอนกลางอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบสองถึงสิบหก องศาลาวตอนใต้อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศาสำหรับภาคกลางของไทยอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาโดยที่กรุงเทพมหานครต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ ยี่สิบ องศาภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาสำหรับภาคใต้ของไทยนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาและจะมีฝนฟ้าคะนองได้ในพื้นที่ใต้ล่างนะฮะ ใต้ล่างก็อย่าง สามสี่ จังหวัด อ่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้านล่างนะฮะร้อยละสิบของพื้นที่คลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรตอนล่าง สอง เมตรนะครับในขณะที่ฝั่งอันดามันใกล้ฝั่งคลื่นสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตรห่างฝั่งออกไป หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ